สวัสดีครับ FC ที่ติดตามรับชม นักสะสมคนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกับช่องสมาคม ชาแนล อีกเช่นเคยกับช่อง แนะนำเหรียญ ที่ มีความนิยมที่หลายๆช่องเขารับซื้อ ซึ่ง ช่องสมาคมเองสมาคม ชาแนล เองก็ แบ่งปันขายไปตลอด คลิปนี้ก็จะมาแนะนำ ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญชนิด10 บาทปีพ.ศ.ตามในคลิปนี้ ขายได้แน่นอน นะครับก่อนที่จะขายก็ต้องทำตามเงื่อนไขของทางช่องที่รับซื้อด้วย นะครับ ราคานะครับก็ ส่งรูปไปประเมินราคาส่งรูปเหรียญไปประเมินราคาเขาก็ประเมินราคาให้ พอใจขายก็ขายไม่พอใจขายก็ไม่เป็นไรเขาก็ไม่ได้บังคับนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องสมาคม ชาแนล ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะมีกำลังใจทำคลิปตลอดไป เหรียญที่จะมาแนะนำ ในคลิปนี้ ก็เป็นเหรียญ ปีพ.ศ. 2542 นะครับ เหรียญที่1ปีพ.ศ. 2542 เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ผลิตน้อยนะครับหายาก สำหรับเหรียญ ปีพ.ศ. 2542 แต่ราคาซื้อขายก็ยังไม่แพงนะครับ สูงสุดก็จะอยู่ที่ประมาณ30 บาท นะครับ ก็มาเหรียญที่2นะครับ เหรียญนี้ ก็เป็นปีพ.ศ. 2543 นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ มีแล้วสามารถขายได้มีช่องรับซื้อ นะครับ ก็ อยากจะให้เพื่อนๆได้รับ ข้อมูลนะครับถ้าเพื่อนๆเป็นนักสะสมคนรุ่นใหม่คนชอบเหรียญ นะครับ ถ้าจะเก็บเหรียญก็อยากจะให้เก็บ ตามพ.ศ.ในคลิป ตามที่ในคลิปแนะนำนะครับถึงราคาจะไม่แพงแต่เพื่อนๆก็ จะมีหลายเหรียญ นะครับก่อนที่จะขายก็ต้องเก็บสะสมไว้ก่อน นะครับ เหรียญปีพ.ศ. 2543 นี้ ก็ราคา ก็จะอยู่ที่เหรียญละ20 บาท นะครับ เหรียญละ20 บาท นะครับ ก็ลองดูนะครับเพื่อนๆถ้ามี นะครับถ้า ราคาที่เขาประเมินไม่ถูกใจเพื่อนๆไม่ขายก็ไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนนะครับ ช่องที่รับซื้อ นะครับ ก็ มีอยู่3ช่อง นะครับ ช่องที่รับซื้อก็มีอยู่3ช่อง ฝนตกฟ้าร้องนะครับ ช่องที่หนึ่ง ที่ช่องสมาคมชาแนลแบ่งปันเป็นประจำ ก็คือช่องณสารานรมคอยชาแนลตั้งอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับ ช่องที่สองก็คือช่องพระนาถคนใจดี ตั้งอยู่ที่ปทุมธานี ช่องที่สาม ก็ ช่องปอปาศึกษาแบงค์เหรียญเก่าโบราณ ตั้งอยู่ที่เพชรบูรณ์ นะครับ ส่วนช่องสมาคมชาแนลไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับ ไม่ได้รับซื้อ ก็เป็นช่องที่แนะนำเหรียญที่มีราคาเกินหน้าเหรียญ เหรียญที่ขายได้ ถ้ามีสามารถขายได้เลย แล้วก็ ช่องที่แนะนำไปก็ ยืนยันการันตีได้ ว่าเขารับซื้อ แน่นอน นะครับ ในส่วนของราคาก็แล้วแต่เจ้าของเหรียญกับ คนรับซื้อเจ้าของช่อง ตกลงกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ